ครับพี่น้อง ลงมาแล้วเนาะครับเนาะ อู้ย ฮ้อนคัก มดแดงก็หลายครับผม นี่ก็หน่วยงามๆ เลยครับผม โอ้ย สวยงามครับผม
อ๋อ เป้าขนาดไม่ไง
บ่สุกปานใดเนาะพ่อใหญ่
ขนาดมันบ่สุกแล้วนี่
สอบหนึ่งครับ
โอ้
มันแซ่บกว่าต้นนั่นนะ
ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเก็บบักเง้วเนาะครับ พี่น้อง ก็ช่วงนี้ผลไม้ป่าก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาเก็บบักเง้วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งบักไผ่นำเนาะครับเนาะ ว่าจะมีบ่เนาะครับ ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นไปฮอดบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ที่แน่ๆ ก็คือว่าสิไปเก็บบักเง้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ก็มื้อนี้มาเที่ยวป่าเนาะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจจากการขุดมันเนาะครับเนาะ มันสำปะหลังก็เหลืออยู่แปลงหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ที่ยังบ่ทันได้ขุดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้พาพี่น้องมาเดินเที่ยวป่าก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ จักมื้อครับมื้อนี้ มาเก็บผลไม้เนาะครับ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าจะดกบ่เนาะครับพี่น้อง ก็ระยะการเดินทางก็ประมาณ 4-5 โลนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็มาสี่ห้าคนนี่แหละครับพี่น้อง ก็รถซาเล้งเพิ่นมานำก้นเนาะครับพี่น้อง ก็ยังบ่ทันถึงเนาะครับ อันนี้ผมก็เดินทางล่วงหน้ามาก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็นั่นก็เห็นว่ากำลังลงมาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ไปชมนำกันครับ <laughs> ไปๆ ครับพี่น้อง เดินทางมาถึงจุดตรงนี้ก็จะเป็นหม่องเจ้าหน้าที่เพิ่นทำการเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นบางช่วงที่เพิ่นมาเฝ้าเนาะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเฝ้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นจุดตรวจเนาะครับพี่น้อง ก่อนที่จะเดินทางเข้าป่าเนาะครับพี่น้อง ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเนาะครับ ว่ามีของผิดกฎหมายบ่เนาะครับ นำของผิดกฎหมายเข้ามา ออกมาจากป่าบ่เนาะครับเนาะ โอเคครับ โอเคครับผมก็ จอดรถไว้ก็ย่างเท้าก่อนเนาะครับพี่น้องก็ ย่างลงมาหาต้นมัน จากทางก็ประมาณ กิโลหนึ่งนี่แหละครับ พี่น้อง ครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งเลยเนาะครับ ในเหง้าเนาะ ใต้เหง้าเลยเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับพี่น้องผมก็ได้ย่างมาฮอด ใต้ต้นแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เดินทาง มาฮอดใต้ต้น ผลไม้ที่เราจะมาเก็บแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับต้นบักเงี้ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เลยครับพี่น้องเดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับก็อยู่สูงอยู่ครับความสูง จาก ใต้ต้นขึ้นไปหา ต้นก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ10 กว่าเมตรนะครับพี่น้อง ครับแต่ว่าต้นนี้บ่แม่นต้นที่ว่า จะมาเอาเนาะครับเนาะต้นนี้ก็มาพ้อต้นใหม่ครับพี่น้องต้นนี้ ต้นนั้นก็สิต่ำกว่าต้นนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นสิขึ้นได้บ่เนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพิจารณาเบิ่งก่อนครับ โอเคครับผมก็ โอ้ย่างมาก็บักดนเนาะครับพี่น้องเนาะ ประมาณ โอ้ไกลเติบอยู่ครับประมาณ 2-3 โลพู้นแหละครับพี่น้องพอดี ก็บ่เห็นเนาะครับเนาะก็ ย่างมาฮอดพอดีมาเจอครับหม้องนี้เลยครับ ก็มาพ้อสองต้นพอดีครับ อยู่ใกล้กันเนาะครับก็ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ว่ามันหวานเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็พอกินได้อยู่ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะสิมาชิมเบิ่งเนาะครับพี่น้องว่า มันสิหวานบ่ครับ นี่เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับนี่โอ้ย่างกายมาจนหวานเนาะ พี่น้องเนาะ
เยอะแล้วมันไงเป็นหวานอยู่ หวานขนาดไหน หวาน หวานหวานมันก็ต้องกิน
ชิมเบิ่งโอ้หวานหวานครับผมจัดจัดครับแบบนี้ หวานดีครับพี่น้อง โอเคครับ เอาขึ้นแล้วครับบัดนี้ หัวหน้าเพิ่นทำงานแล้วครับผม
จานเรื่องเด้อกลับเว้ยไป
แล้วดึงไปวัดไปแนบก็พวกใหม่ง่ายน้ำ
อย่าพันข่าวตายจิตเจ๊ มักแนวบ่ทันลนพ่อหน่วย
เออ ดึงกกนี่ไปเบียดกกไม้ใหญ่นี่เด้อ นั่นหม่องงามมันน่ะ ให้มัน
โอ้ ขึ้นเร็วคักครับพี่น้องเอ้ย
เออนั่นแหล้ว
ขึ้นเร็วว่ามันแล่นเนาะ
มันสิมีหม่องค้ำ
อ่ะได้ลงมาแล้วเนาะครับนี่ ชิมเบิ่งครับพี่น้อง ว่าหวานบ่นะครับเนาะ อือ อือ
บ้านสมัยแดด
อืม โอ้หวานหวานครับ ยอดเลยใช้ได้เลยครับ
ยังไงล่ะหน่อยยังกัน
แก้วแก้ว ชิมเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งครับ ได้เลยครับผม ชิมเบิ่งจักหน่วยเบิ่ง ก็จะผ่านอยู่ได้ล่ะ ชิมเบิ่งครับพี่น้อง เป็นจั่งใด โอเคบ่ ยกโปแน่ยกโปแน่ เยี่ยมเยี่ยมบ้า
โอ้ยมืดนะ
หวานหวานเพิ่นครับ การันตี
เขาต้าขนาด
แน่นอนว่าซั่น ผมสิลองเองครับพี่น้องวันนี้ว่าสิขึ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้องอ่ะตัวถือไว้ก่อน
อุ้ย ขี้เกิดตัวนี้
ครับพี่น้อง โอ้สูงเติบครับ พี่น้องเบิ่งเลย ประมาณ15 เมตร โอเคครับเรียบร้อย อ่ะครับพี่น้องลงมาแล้วเนาะครับเนาะ อู้ยฮ้อนคักมดแดงก็หลายครับผม นี่ก็หน่วยงามๆเลยครับผม โอ้ย สวยงามครับผม อ่ะ โอเคครับผม ไปเก็บก่อนครับ
อ๋อ ว่ามีเป้ากันนำไม่ไง
บ่สุกปานใดเนาะพ่อใหญ่
ขนาดมันบ่สุกแล้วนี่
สอบหนึ่งครับ
โอ้
มันแซ่บกว่าต้นนั่นนะ
เออ เอา
นี่นะครับ กำลังเหิมเนาะครับเนาะ
มันแต่ว่าสุกโอ้ย สิไปเว้าหยังต้นนั่น หวานแฮง
มันบ่ทันสุกแฮงเนาะ
หน่วยมันก็สีเหลื่อมๆ ใหญ่ๆ กว่ากันจักหน่อยอยู่ผมว่า
หน่วยมันใหญ่กว่ากัน เนื้อมันก็หลาย เนื้อหลายเด้นี่
แม่นแล้วครับ
ตัวนั้นก็ ตัวนั้นผัดแดงดีเนาะครับ
ตัวนั้นมันแดงซื่อ
แดงแล้วมันสุกกว่ากัน
โอ้ เขาตัวนี้ <laughs>
ตัวนี้ก็
ตัวนี้แดงดีครับพี่น้อง
แดงอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็เหลืองอยู่
งามๆ ครับผมตัวนี้ <laughs> เป็นจังได๋ ทางนั้นบ่ทันแล้วอยู่บ่นั่น <laughs> คืออัน เอาอันนี้ฟาดหัวคักแท้ <laughs> แมงขี้นากหลายบ่ โอ้ย แมงขี้นากหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> มันแม่นแล่นกอไม้บ่ <laughs> โอ้ย สุดยอดครับผม ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็ โอ้ หวานเด้อครับพี่น้องนี่ เห็นเป็นแบบนี้หวานเด้อครับ นี่จะชิมพี่น้องเบิ่ง เนื้อครับ นี่แหละครับ ถ้าบ่หวานบ่เดินทางมาเอาไกลปานนี้ครับพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง กินแล้วติดใจครับ แซ่บๆ ครับผม ครับ ก็เอาอีกสองหน่วยครับพี่น้อง โอ้ ติดใจครับ กินแล้วหวานดีครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ เยี่ยมครับผม หวานๆ ครับ ดีกว่าบักเง้วแถวบ้านเนาะครับ นี่ก็เดินทางขึ้นมาก็ไกลเติบครับพี่น้อง จากหมู่บ้านมาก็ประมาณ 3-4 โลอยู่นะครับเนาะ ก็เดินทางขึ้นมาภูเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผม ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ได้ผู้ละสอบไปแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำเกาะ น้ำเกาะ เฮ้ย น้ำเกาะ <laughs> ก็ได้ผู้ละสอบครับพี่น้อง ได้หลายเติบนะครับเนาะ ได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ แบกเอาเมือก็สิบ่เบิดครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย จังเป็นจังครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเนาะครับเนาะ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ